สรุคุโนยุคลุสรีภูรีคลุทลีภูรียุคนุสรุคุณาคปาไอ้พอลุงมีโศกมีไส้ให้ลำให้ดีให้ลำด้วยสิ่งใดบ่ดีสิ่งใดหลาสิ่งใดชั่วสิ่งใดบ่ดีบ่งามปัดไปหนีไปไกลความมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนำอีพอลุงงวดหน้าก็ขอให้ถือพระหกตัวเด้อครับผมเจริญ
อืม เลือกไปแล้ว มันสิลืม
โอ้ให้ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ
เจริญ งานเมื่อกี้ก็เก็บได้สามตัวอยู่จ้ะ
ได้แล้วสามตัวมันบ่ได้เงิน
ค่ะ
มันเป็นลอตเตอรี่เนาะ
เอานั่งพี่นั่งพี่นั่งพี่เว้าน้ำจะค่ำนั่นน่ะ นั่งใส่ก็ได้โอ้ยโอ้ย ค่ะดีใจนำลุงซ่านเด้อค่ะ ก็สิฮ้องเพิ่นลุงนั่นเพราะว่าเพิ่นเป็นลุงของหนูดีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ลุงของน้องหนูดีค่ะ
เป็นเซี่ยวของลุงแท้ๆเขาก็ได้เอิ้นลุงนำ
โอ้เป็นเซี่ยว โอ้โอ้เป็นเซี่ยวกันเนาะค่ะเนาะ
เป็นเซี่ยวกับพ่อกับลุงเขา
โอ้เป็นเซี่ยวเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ
เขาก็ได้เอิ้นลุงนำ
โอ้ค่ะ ค่ะทั้งช่องสวัสดีนะคะเด้อค่ะค่ะค่ะ ดีใจนำเนาะค่ะเนาะเอาหนังมาฉายเราได้โชคได้หมาน
เขาก็เป็นสละผมก็คิดว่าบ่น่าสิถูกหรอก
ว่าน่าสิถือเลยเนาะ
เพราะว่าท้าทายเป็นสละ
อ่าถือ
บ่เชื่อเนาะ
ค่ะ อืม
ถูกอีหลี
ถือกี่ลิว่างใดก็เว้าสู่ฟังแหน่ว่าเว้าไปจังใดก็ค่อยได้สามตัวค่อยได้ถือหลาย
สายนั่งแล้วก็ว่ากันก็จังเบิ่งอีกก็ให้ถูกเลขตัวจังสิมาสายเบิ่งแต่ว่าอย่าให้ถูกหน่อยเด้ออย่างกี่ได้ก็ให้กลายหมื่นขึ้นไปเด้อจังสิ
โอ้
เอามาสายได้อยู่นะ
อืมค่ะเว้าไปหันติค่ะ
ก็ไปนำกระเซยกับคนตู้เซย
เออ
เห็นแต่เขาเจ้าอันย่างเขาบอกถูกเลขบ่หำแม่นตัวใดตัวใดแล้วซั่น
อืม
อัน อิหยังก็92เนาะเป็นว่าลาง
ค่ะ 92
92 กับอัน ก็บ่เท่าไหร่เราก็ซื่อๆอยู่
อ่า
เพราะแต่ว่าอันบนเด่นบนนั้น807ถิ่มไข่ฟ้องเพิ่งแรกเฮ้อ ตายกูบาดนี่ว่า
<laughs> จังว่าบ่ได้ติ บ่
ก็เล่นๆคือออกอีหลีบัดนี้
บ่เล่นๆออกอีหลีติมื้อนี้ปู่ก็สิได้เบิ่งหนังต่อตัวซั่นแม่นบ่
แล้วก็ สิได้ซื้อมั่วๆไปก็ซื้อจบจ้าซื้อไปหลายบาทอยู่แต่ว่าก็
โอ้ เนาะค่ะ
หักไปหักมาหักหน้าหักหลังก็
ว่าหลายเติบเนาะ
เหลืออยู่ 7-8พันนี่แหละเพราะว่ามันหนักลอตเตอรี่โพด
ค่ะ ค่ะนักลอตเตอรี่
ครับผมไปเรียนที่ลอตเตอรี่ซะส่วนมาก
โอ้ ค่ะ หวังว่าสิให้มันมาหกตัวเลยเนาะ
มันน่ะบ่ได้
<laughs> ถ้ามันมาหกตัวนี้ได้เฮอีกได้เนี่ยนะคะเนาะ
ลอตเตอรี่907ผมซื้อไว้ทั้งไปทั้งกลับเป็น707รวมแล้วๆก็ประมาณ40ใบ
โอ้เขามันมาลางนี่เนาะ
ครับขนาดว่าที่ผมบ่ซื้อเนี่ยคันผมซื้อผมซื้อหนักคันผมบ่ซื้อก็บ่ซื้อเลย
ค่ะ ค่ะบ่บ่ซื้อก็บ่ซื้อ
แต่ตามจริงมันเคยซื้อให้เด็ก
ค่ะ
ผมซื้อมันน่ะบ่ถือเลย
อืมค่ะค่ะ ค่ะโอ้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ เห็นแล้วเพิ่นว่าอั่นเอาหนังมาให้ปู่ให้ย่าเราได้โชคนี่มันเป็นตาเอามาฉายบัดนี้
จ้ะครับแล้วแต่เขาอันนี้เพราะว่าผมมัน เหลืออยู่7-8พันก็คันอยากซ้ายมือได้ก็จังบอกแต่ว่าบอกล่วงหน้าจัก3มื้อผมสิได้ไปเคลียร์กับเฮียเพิ่นเรื่องลิขสิทธิ์หนัง
ค่ะ โอ้ค่ะ
ไปเช่าลิขสิทธิ์เพิ่นมาเพราะว่า
ค่ะ เอามาฉายให้ปู่ให้ย่าเบิ่งเนาะ
เอามาใช้ได้ครับ
ค่ะมื้อนี้ขอสามตัวเพื่อทางช่องนำแหน่เด้อ เพื่อพี่น้องเขานำแหน่ <laughs> ค่ะมีโตขึ้นมากในใจไปค่ะ
ครับ ครับผม บ่ครับเอาหน้าครับ
เอาทางหน้าเนาะ
เอาทางหน้าครับ
เอาทางหน้า ค่ะพี่น้องก็อย่าพลาดเนาะค่ะติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะค่ะ
ก็จะ
เพื่อโชคดีคือลุงเพิ่น ค่ะเพื่อโชคเพื่อหมาน
ก็อยากได้อยู่ดอกเดี๋ยวมาหนาค่อยนะ
อืมนั่นนะ
ผมมากันเจอกันวันที่หนึ่งเด้อจักใบยังดีเดี๋ยวใส่เป็นปีเลย
เออจ้ะ
ใส่เป็นปีให้เดือนละเทื่อ
เดี๋ยวละเทื่อ
มักเมื่อได้เลือกเอาเลยในเดือนหนึ่งต่อเดือนหนึ่ง12เทื่อ
เนาะ ค่ะใช่
ผมก็วางซั่นล่ะคันว่าถึงวันที่หนึ่ง
เออ คันเนาะ
ครับคันบ่ถือก็แล้วไป
<laughs> เฮาก็ขอไปเนาะความหวังของคนเฮาก็ขอไปเนาะเพื่อเพิ่นให้เพิ่นบ่ให้แล้วก็แล้วตัวเนาะ
ผมก็บ่คิดว่าสิออกบ่คิดว่ามันสิถือผมก็ซื่อๆเนาะ
ค่ะ
ว่าแต่ว่าอัน807นั่นโอ้ยว่ะ
<laughs>
ตายบัดนี้ว่ะคือบอกไปหลายเนาะบัดนี้ ผมก็เว้ามั่วๆไปซั่นเนาะผมบ่ได้อันนี้เด้ลางเทื่อเพิ่นส่งผู้หยังก็ยังเถียงอยู่เนาะ
เออเออ เออเออเออ
มัน
ยามเพิ่นส่งเพิ่นยังก็เถียงเพิ่นอยู่ล่ะติ
ก็เถียงเพิ่นนั่นล่ะ
เออ
แนวแม่นมีอีหลีก็สมัยพุ่นกับสมัยนี้มันบ่คือกันเนาะก็เถียงเนาะ
ค่ะ
พวกมาตายตอนเถียงเป็นตะเบิ่ง
<laughs> อันนี้ <laughs> สมัยใหม่เลยเด้อจิ
ครับผู้เชื่อกับผู้บ่เชื่อบ่คือกัน
ค่ะค่ะค่ะนี่ล่ะมันก็เลยมีการขัดแย้งกันขึ้นมาเนาะอันผู้เชื่อก็เชื่อผู้บ่เชื่อก็บ่เชื่อเนาะ
แม่ คันแม่นที่แม่พรอันเอาลงเนี่ยก็คือว่าผมก็อยู่ทางฝ่ายค้านผมบ่อยู่ฝ่ายก็สิอยู่ทางฝ่ายโจมตีพุ่นล่ะ
เออ เออที่ทางไฟโจมตี
ผมบ่ได้อยู่ฝ่ายดีเด้
ว่า
ผมเชื่อคือเขียนอีหลีผมยังเชื่อมันนี้ผมก็บ่เชื่อเรื่องซุมื้อนี้
เออเออค่ามันนั่นเปรียบเทียบไปก็คือว่าเป็นฝ่ายค้านเลยเท่าไป
แม่นครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าหนังนี่ก็คือว่าเพิ่นว่าสิเทดินแล้วว่าซั่นจังเติมจังสิสายจังแต่ว่าผมว่าให้บอกล่วงหน้า3มื้อ
ค่ะอืม
ครับผมไปค่าเฮียเพิ่นว่าบ่ได้ก็ผมก็สิบ่ได้เอามา
ค่ะอืมอืม
แต่ว่าเงินยังอยู่7-8,000คิดว่าคันแม่นหนังก็แปลเบิดพุ่นล่ะ
ค่ะอืม <laughs> เออเอาอาศัยเอาไปทางหาเอาแม่นบ่ค่ะ
เอาหนังมาใส่ ครับ
หาเพิ่นให้โชคให้หมานเนาะ
แม่น
ก็แสดงว่าใจเฮ็ดบุญนี่สปอร์ตเต็มร้อยเรื่องเฮ็ดบุญเนาะ
เฮ็ดครับ
ค่ะซั่นตัว
จะถือพันหนึงก็ยังเอามาให้คือเก่าน้ำมันลมนะครับ
ค่ะอืมค่ะ
เอามาให้ลงเพลง
ค่ะ
แต่ว่าแม่นอยู่ซื่อแม่นเฮาไปเฮ็ดงานเฮาก็บ่ได้ส่ำนี้
ค่ะอืมอืม
เพราะได้มาก็ให้เพิ่นโลด
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่ได้เชื่อมเขาว่าให้มันลงเพลงเลย
ค่ะ
ไว้เนี่ย
<laughs>
ตามที่เห็นนะครับ
ค่ะค่ะอืมอืม แล้วก็
แต่ว่าอยากได้อยู่ดอกเลขก็ได้
ค่ะอืม เป็น
แต่ว่าคันเพิ่นให้มันก็สิผมก็กดติดตามแม่พรอยู่ดอกมันสิเบิ่งเรื่อยๆนะ
ค่ะค่ะโอ้ยขอบคุณหลายๆนะคะได้แต่จังใดก็ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าหาเรื่องก็กดข้ามโฆษณานะครับเพราะว่าแบตสิเบิด
โอ้ย โอ้ย
ตัวหลายๆแบตมันสิเบิดก็เลยกดข้าม
<laughs> นี่แหละ ขนาดซาดไว้เด้อเปิดทิ้งไว้อยู่ผู้เดียวก็ได้ดอกบ่ว่าดอกบ่ฟังก็บ่เป็นหยัง
ไปอยู่สวนก็เปิดไว้แบตสิเบิดแล้วเลยกดข้ามมันเจอ
<laughs> ค่ะนั่นแหละได้ค่าน้ำมันนำอันนั้นล่ะ ค่ะพอได้ค่าน้ำมันไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวนำโฆษณาเพิ่นค่ะ ผู้เฒ่าก็ว่าอันแม่กดข้ามโฆษณาบ่เป็นมากดให้แม่ได้ลูกว่าซั่นเด้อก็ฝากถึงเด้อลูกหลานผู้ใดก็อย่าไปสอนยายกดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง
ร้านผมมาหัดให้กดการโฆษณากันเลยร้านผมมาหัดให้ผม <laughs> ผมบ่เป็นเลย
ผู้เฒ่าว่าซั่นล่ะโอ้ยให้ฮ้องลูกมาสอนว่าซั่นโอ้ยอย่าบ่ต้องสอนยายเด้อพี่น้องเด้อ เพราะจะได้ค่าน้ำมันนำจังซั่นล่ะค่ะโอ้ยก็ดีใจนำค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ได้โชคได้หมานเนาะค่ะ เดี๋ยวรอเทพื้นแล้วเนาะพี่เนาะรอเทพื้นแล้ว
เอาลงอยู่ดอกว่าหันก็
ว่าซั่นโอ้ยอย่าบ่ต้องสอนยายเด้อพี่น้องเด้อ เพราะจะได้ค่าน้ำมันนำจังซั่นล่ะค่ะโอ้ยก็ดีใจนำค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ได้โชคได้หมานเนาะค่ะ เดี๋ยวรอเทพื้นแล้วเนาะพี่เนาะรอเทพื้นแล้ว
เอาลงอยู่ดอกว่าหันกันใจผมเก่าลงอยู่แต่ว่าเอาลงหัน เอาลงเอามาต่อๆกันเอาลงอันเป็นหนังผมเก่าลงอยู่ตัวละ15 วิคือว่าห้ามกายนั่นคันกาย15วิลิขสิทธิ์เขาจับ
โอ้ค่ะ
เอาได้บ่เกิน15วิครับ
อ๋อเอาหนังมาใส่มาหยังนี่เนาะ
ผมก็เขียนไว้อยู่แก้บุญหนูดีกันนี่แหละ
เออๆค่ะค่ะ
ไอ้คร่าวๆก็ให้จับใจความได้ว่าจากเริ่มจนฮอดแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าตอนใจผมก็บ่กล้าถ่ายหลายว่าคนมันเต็มเนาะบังเขาเจ้าสิดา
โอ้ค่ะค่ะ ค่ะแล้วสิมาเฝ้านำอยู่ดอกค่ะพี่น้องหาได้สามตัวแตกงวดนี้เนาะค่ะ บ่
งวดนี้งวดนี้พอลุงก็มาสายให้แล้ว
เออก็เอาของงวดนี้ตัว งวดสิมานี่แหม
งวดสิฮอดวันที่1
นี่ล่ะงวดนี้เขาเปลี่ยนเป็นงวดนี้แล้วเด้นี่เนี่ยงวดใหม่มันมาเออ
ให้แล้วครับ
ฮะ
ให้แล้วมัน
ให้แต่ฮานอยลาวก่อนค่ะเพิ่นว่าเดี๋ยวใกล้ๆมื้อก่อนค่อยสิจักให้ผ่านไปจักอาทิตย์หนึงก่อนค่อยสิมาแต่งขันขอนำเพิ่นดอก
ครับ
ค่ะหาโชคหาหมานเนาะค่ะเพราะว่าที่แรกเพิ่นฟันไปเลยเด้0770เลยเด้เพิ่น
ที่แรกผมก็เบิ่งอันนั้นมันแม่พ่อนี่แหล้วว่าที่แรกกันยังอัน077ผมก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้5 6ใบ
โอ้ค่ะ
ผมก็ซื้อขนาดมันก็เศร้าที่นี่มาเบิ่งอันมือเลขออกว่าที่ว่าโพสต์เทื่อที่สองมันมีสองสามตัวบน
ค่ะ ค่ะมีเก้า
ผมก็เอ้าตัวเก่าตัวนี้ผมก็เลยเน้นตัวเก่า
อ่า
ประมาณ20กว่าใบเฉพาะ7007
คันมันมาข้างล่างนี่ก็จะได้ตื้มกันอีกเนาะ
แล้วก็ 64 ประมาณ10กว่าใบ
เนาะก็จะได้ตื้มกันอีก
ผมก็ได้เอ้ยคิดได้คิดดีว่าซื้อเป็นเลขธรรมดาไปจัก
<laughs> จักหน่อย
140ก็เลยซื้อ70คูณ70ไปสองสามใบสองสามใบ
ค่ะเดี๋ยวสิตามต่อหลังซ้ายหนังแล้วอยู่ดอกค่ะว่าลุงเพิ่นมักตัวใดเนาะค่ะ อันที่จริงพี่เพิ่นท่านได้เฒ่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นว่าแอดมินจะเป็นห้องเพิ่นเฒ่าเนาะเพิ่นว่าเฒ่าก็ได้ว่าซั่นว่าห้องตามหนูดีซื่อๆเด้อค่ะพี่น้องแต่เพิ่นยังหล่อๆอยู่ค่ะยังหนุ่มๆอยู่
ก็บ่รอ
<laughs> ห้องตามซักห้องตามซัก
ไอ้43ครับมันบอกเลขนะครับนี่อายุครับ
ค่ะ ค่ะอายุ
43ปีนี้ครับ
43ค่ะอายุ43เนาะค่ะพี่น้องเด้อผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานค่ะ
แม่นี่ว่าแม่จะหาผู้จิ้มเนี่ยให้บ่ครับ
อืม
บอกเขาไว้ที่ตามนะครับ บ่แม่นผู้สาวก็มาหาบ่ครับ
เอาอันนี้ คนโสดมันมานี่ โอ้ยังโสดค่ะพี่น้องยังโสด
โสดอยู่ครับโสดอยู่ครับเป็นบ่าวครับเป็นบ่าวอยู่ครับ
<laughs> เป็นว่า ค่ะโอ้ย ค่ะค่ะเพิ่นขยันนะคะพี่น้องบ่ใครอยู่บ้านอยู่ซอง เสื้อสีพ่อโตค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะนั่นแหละเนาะค่ะเพิ่นก็ มีหยังดีๆเพิ่นก็เว้าสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นธรรมดาธรรมดาเฮานี่ล่ะค่ะเว้าตรงไปตรงมาค่ะพี่น้องบ่ได้
อยากเบิ่งก็เบิ่งใน ผู้ใดที่ติดตามก็เห็นอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แต่พิมพ์ว่าแก้บนหนูดีเนี่ยมันก็ขึ้น
ค่ะค่ะ
ลงบ่หลายครับลงหน่อยๆเพราะพอลิขสิทธิ์เขาบ่นี่คือ
ค่ะ ค่ะค่ะ ลงจากวีจากวีเฮาพอลงได้เนาะ
ลงอยู่ประมาณ7 นาทีกว่าครับ
ค่ะ ตามได้ทางใดก็ค่ะ ตามได้
บ่ได้ตามผมบ่ได้ลงเป็นอาชีพผมลงไว้ผมอยากมันลบอยู่ซื่อลงพอเบิ่ง
โอ้ลงไว้เพื่อไว้ถ้าเบิ่งมือทางหน้าเนาะ
ครับเพื่อตั้งหน้าเพื่อว่าให้มันพอมีไว้ว่าบ้านเฮาจังซี่เป็นจังซี่จังซี่ประมาณนี้
ค่ะ
บ่ได้ลงแบบ
ค่ะ
เป็นอาชีพ
ค่ะค่ะ
เป็นอาชีพบ่ไปครับที่ข้ามแล่นรถหาแต่หมองแนวทาง
แม่นแอดว่าคำใสนอนหันคือกันแหละค่ะแบบมันโอ้ค่าน้ำมันจังเติม 1,000นี่บ่ได้พอเครื่องถังเลยค่ะ
ครับ บ่สู่ค่าน้ำมัน
สูตรน้ำมันนี่หนักเลยตอนนี้ค่ะคือว่าเดือดร้อนเรื่องน้ำมันหลาย ค่ะ ค่ะ FC ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางดีๆ เอิ้นความรู้ดีๆเนาะค่ะ อันใดที่บ่รู้เฮาก็สิได้รู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่น้อง FC ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของลุงหนูดี หรือว่าคนฉายหนังอยู่บ้านน้องหนูดีค่ะ พี่น้องค่ะ กะให้ตามต่อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องค่ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปจากทางช่องเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ทางช่องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ